โปรไบโอติกจำเป็นกับร่างกายมากๆค่ะ แต่ว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าทานโปรไบโอติกเวลาไหนดีที่สุด ซึ่งวันนี้เอิญจะมาให้คำตอบนะคะ ว่าการทานโปรไบโอติกให้เกิดผลลัพธ์ แล้วก็ทำให้น้องดูดซึมดีนั่นคือเวลา ซึ่งจริงๆ แล้วเวลาสำหรับการทานโปรไบโอติกเนี่ยเขาก็ไม่ได้ fix เนาะว่าควรทานเวลาไหนเช้ากลางวันเย็นหรือว่าควรทานก่อนหรือหลังอาหาร ถ้าเราต้องการให้น้องเขาทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็เกิดประสิทธิภาพแบบ 100%ทำงานแบบสมบูรณ์นะคะ แนะนำให้ทานก่อนเข้านอน เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ลำไส้ทำงานน้อยมากๆ ตัวโปรไบโอติกเนี่ยเขาก็จะเข้าไปอยู่ในลำไส้ของเราได้นานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูดซึมเข้าไปใช้ในร่างกายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งการทานโปรไบโอติกเนี่ยก็ไม่ควรจะมากหรือว่าน้อยเกินไปเกินกว่าที่ร่างกายควรจะได้รับเนาะ แนะนำทานเพียงแค่วันละ1ซองเท่านั้นคือเพียงพอแล้วสำหรับโปรไบโอริมพลัสของเรานะคะ ซึ่งมีจุลินทรีย์ดีหรือว่าโปรไบโอติกเนี่ยสูงถึง 13 ชนิดด้วยกัน ที่สำคัญเขายังมีอาหารสำหรับเชื้อจุลินทรีย์ด้วยก็คือพรีไบโอติกช่วยลดการดูดซึมของแป้งน้ำตาลก็คือโพสไบโอติกซึ่งไม่มีแบรนด์ไหนที่ทำมาก่อนในประเทศไทยนะคะ มีแค่ pananchita เท่านั้นในตัวผลิตภัณฑ์โปรไบโอริมพลัสที่มีทั้งโปรพรีและโพสไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ดีที่จำเป็นกับร่างกายมากถึง 13 ชนิด และสกัดมาให้แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอล ลองทานดูแล้วจะรู้สึกว่าระบบลำไส้ทำงานดีขึ้น แก้ปัญหากันที่ต้นตอโดยที่แก้กันที่ระดับเซลล์ไปเลยค่ะ